สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูหน้างานจริงนะครับ ว่าการติดตั้งของเรานั้นเนี่ยของ Comsys_Solar ตามมาตรฐานเนี่ยเราติดตั้งอย่างไรบ้าง มาตรฐานเราเป็นยังไง บ้านครับร้อยแบบ ร้อยความต้องการ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย อันนี้คือปลายทางครับ เราอยากเล่าจุดเริ่มต้นก่อน ในเมื่อเราตกลงกันแล้วว่าเราจะติดโซล่าแนะนำขนาดที่เหมาะสมกับบ้านของท่านได้แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องมีการดีไซน์ เราจะส่งดีไซน์ให้ท่านดูครับว่าแบบนี้เนี่ยได้ประสิทธิภาพสูงสุด แบบนี้เนี่ยเหมาะกับบ้านท่านอย่างไร เราจะปรึกษาหารือกันจนได้จุดลงตัวครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะส่งทีมงานสำรวจหน้างานมาสำรวจว่าตามแผนที่เราวางไว้เนี่ย หน้างานจริงมันเป็นไปได้ตามทฤษฎีหรือไม่อย่างไร เมื่อ confirm กันได้แล้วเนี่ยมันก็จะมาถึงวันที่มาติดตั้งจริงอย่างวันนี้ครับ ซึ่งอย่างบ้านหลังนี้นะครับ ความต้องการของลูกค้าคือต้องการเก็บสายไม่ให้เห็นเลย ซึ่งเราคุยกับวิศวกรแล้วทุกอย่างสามารถทำได้ครับ แต่บ้านหลังนี้ติดตั้งขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ 20 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ ว่าเราทำยังไงบ้าง อันนี้หลังจากที่เราได้ ลงของเรียบร้อยแล้วเอาคนมาลงของแล้วนะครับ ที่ตอนเช้าเนี่ยจะมี Morning Call อย่างที่เล่าไป หัวหน้างานนะครับ ก็จะมา brief ว่า วันนี้แผนเป็นยังไง brief ให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยปฏิบัติตาม เราจะเน้นทุกจุดครับ เวลาเข้างานเนี่ย อันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่แมสแต่ทุกคนในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็คือใส่แมสหมดนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มกระบวนการเลย คนที่อยู่หลังคาต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดู คนที่เดินไฟ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันก่อนเลยครับ พามาให้ดูบนหลังคานะครับ สำหรับขั้นตอนการทำงานนะครับ เราก็แบ่งเป็นทีมที่เป็นทีมหลังคา ซึ่งแต่ละหลังคาแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะเริ่มต้นอย่างสมมุติเลยเนี่ยอย่างบ้านนี้ที่เราอยู่กันนะครับ เป็น middle sheet ซึ่ง middle sheet เนี่ยขั้นตอนในการเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเริ่มจากการถอดน็อตออกมา และเราใส่จุดยึด ซึ่งจุดยึดหลังคาเนี่ยครับแต่ละขั้นตอนนี้เราให้ความสำคัญครับ เพราะว่าจะรั่วไม่รั่วอยู่ที่ขั้นตอนนี้ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไง เรามีแค่ Application ครับ Application นี้ช่วยทั้งสองอย่าง ช่วยทั้งให้ช่างเนี่ยและหัวหน้าช่างสามารถตรวจสอบทุกจุดได้นะครับ และยังช่วยเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไม่ต้องมาร้อนเหมือนผมอย่างนี้เลยครับ เจ้าของบ้านเพียงได้ Application ตัวนี้ไป refresh หน้าจอขึ้นมาเรื่อยๆ และการทำงานของผมเนี่ยจะถูกอัปเดตไป นอกจากอัปเดตไปยังหัวหน้าแล้วจะอัปเดตไปให้เจ้าของบ้านได้ดูว่าตอนนี้กระบวนการทำงานถึงไหนแล้ว หลังจากที่เราได้จุดยึดนะครับ เราก็จะใส่ราง พอกระบวนการใส่รางเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะใส่ตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ซึ่งนี่คือไฮไลท์ครับไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราอยู่ข้างบน เราไม่มีกล่องใหญ่ๆที่เป็น Inverter หรือเป็นห้อง control เนี่ยลงไปข้างล่างเลย ทุกอย่างอยู่ข้างบนหมด จะทำให้เรื่องความปลอดภัยก็ดี เรื่อง การบำรุงรักษาก็ดีเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะมีหลายคนบอกครับว่าบำรุงรักษายากเพราะมันอยู่ข้างบน เราประกัน 12 ปีครับ ให้เรื่องยากๆอย่างเงี้ย เราเป็นคนจัดการให้ท่านครับ อีกทีมงานนึงจะทำคู่ขนานกันไปเลย ซึ่งบ้านนี้เราได้คุยกับเจ้าของบ้านแล้ว เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีข้อจำกัดต่างกัน บ้านนี้ไม่อยากให้เห็นสายไฟก็จริง แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับช่อง service เนี่ยมันเต็มแล้ว มันไม่สามารถยิงลงจากหลังคาลงมาสู่กล่องไฟได้ เพราะนั้นผมอยากให้ดูตรงนี้เราเลยหารือร่วมกันคู่กับท่อแอร์ของที่บ้าน และเอาไปลงตรงฝ้านะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะมาเชื่อมลงกับหม้อตรงนี้ครับ นี่คือแผนแรกนะครับ ที่ตอนแรกเรา plan กันไว้ นี่คือช่อง service ของที่บ้าน นี่คือแผนแรกเลยที่เราวางแผนที่จะเอาให้ช่องไฟลงตรงนี้ แต่พอมาหน้างานจริงครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะลงช่องอันนี้จากหลังคา เนื่องจากชั้น 2 กับชั้น 1 เนี่ยมันตัน แต่ด้วยความเชี่ยวชาญครับของหัวหน้าวิศวกรเราแก้ปัญหาโดยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ต่อท่อมาที่ฝ้าแล้วมาลงที่ตรงนี้ก่อนเข้าบ้าน ผมจะให้ดูว่าไฟจริงๆพอเข้าบ้านแล้วเนี่ยมันขนานเชื่อมต่อกันยังไง อันนี้เราจะพามาดูจุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุดที่เราเชื่อมกับไฟบ้าน ก็คือการขนานหรือการ on grid เนี่ยมันคือจุดนี้นี่เอง นี่คือไฟบ้านของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งกล่องของเราอะเล็กนิดเดียวที่ต้องมีกล่องเนี่ยครับ จริงๆมันเพื่อกันดูดแล้วก็กันฟ้าผ่าตัว SPD นะครับ ตรงนี้ ทำตามมาตรฐานของการไฟฟ้า ถ้าไม่มีตรงนี้จะขออนุญาตไม่ผ่าน ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ บริษัทเรารับผิดชอบการขออนุญาตให้ลูกค้าทุก process ครับผม ขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ งานของเราเนี่ยไม่ได้เริ่มที่วันที่มาติดตั้งให้ลูกค้าเท่านั้น เราเริ่มตั้งแต่การวางแผนครับ สรุปแผนที่ต้องการ ร้อยบ้านร้อยอย่างเราชำนาญนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเรา brief ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก่อนที่จะมาติดตั้งหน้างาน เพื่อวันหน้างานมันจะ smooth แบบที่ผมให้ดูแบบนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็นทีมหลังคาแล้วก็ทีมเดินไฟนะครับ หลังจากที่ ทีมหลังคาทำเสร็จแล้วก็เดินไฟมาขนานบ้าน เราก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของบ้านคุณนะครับ เข้ากับระบบของโซลาร์เซลล์เพื่อให้คุณสามารถมอนิเตอร์ได้ใน แต่ละแผงว่ามันเป็นยังไงรวมถึง Micro มีปัญหาอะไรหรือไม่ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ แรก ๆ คุณอาจจะเจอปัญหาก่อนเรา แต่บอกเลยครับว่าหลังจากเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ย เราอาจจะแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ได้ คุณถึงค่อยเจอปัญหา หน้าที่ความยุ่งยากต่างๆเนี่ย ให้เราเป็นผู้ทำให้คุณครับ ถ้าคุณสนใจอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์นวัตกรรมใหม่ใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ติดต่อเราได้ในทุกช่องทางครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถ custom ระบบให้เหมาะสมกับบ้านคุณที่สุดได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ